เสือร้ายไอที แฮ่
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเสือร้ายไอที เราจะมาแนะนำปรินเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดครับ ของแบรนด์ Pantum ครับ ดีไม่ดีแค่ไหน เรามาลองดูกันนะครับ สำหรับปรินเตอร์ Pantum ทั้งสองรุ่นนะครับ จะออกแบบมาเป็นสีขาวหมด ออกแบบมาเป็นดีไซน์ออกแนวแบบเหมือนเครื่องประดับบ้านเนาะ ก็คือเหมือนเฟอร์นิเจอร์อะไรประมาณพวกนี้ครับสำหรับปรินเตอร์ Pantum ทั้งสองรุ่นเนาะ ด้านในจะเป็นโลหะทั้งหมดนะครับ ก็คือจะเน้นความแข็งแรงเลยครับในตัวสำหรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ สามารถเชื่อมต่อแบบเราเตอร์องค์กรได้ครับ และต่อแบบ Hotspot ก็ได้นะครับ ได้ถึง แปด User พร้อมกันเลยนะครับ หรือสามารถปิดอันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับผม ตัวนี้สามารถโหลดแอปมาครับ สั่งปริ้นผ่าน Wi-Fi ได้เลยนะครับ จากมือถือของเราครับ ส่วนจะปริ้นผ่านผ่านคอมพิวเตอร์นะ ตัวนี้คือเสียบไปสามารถหา driver เองได้เลยนะ เราไม่ต้องดาวน์โหลด driver เลย เดี๋ยวมันหา driver ให้อัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้สอง สองรุ่นนี้ฟังก์ชันค่อนข้างต่างกันนะครับ ตัวนี้จะเน้นปริ้นอย่างเดียวเลยครับ แต่ก็ใช้แอปผ่านมือถือได้ ส่วนตัวนี้ครับจะเป็นเน้นปริ้นสแกนก๊อปปี้ได้เลยนะครับ แล้วจะมีโหมดเพิ่มเติมเข้ามาคือ เป็นโหมดถ่ายบัตรประชาชนด้วยนะครับสำหรับทั้งสองรุ่นครับจะมีโหมดการประหยัดพลังงานด้วยนะครับ ก็คือถ้าเราไม่ได้ใช้งานนานๆนี่คือจะปรับเป็นโหมด Eco ทั้งสองรุ่นเลยนะ เพื่อการประหยัดการพลังงาน เพื่อการประหยัดการใช้พลังงานนะครับ จะได้ไม่เปลืองไฟ วันนี้จะมาเทียบรุ่นทั้งสองรุ่นครับอ่าจะเป็นรุ่นตัวเล็กนะครับ บี พี สองพันสามร้อย ดับเบิลยู กับ อ่า บี เอ็ม สองพันสามร้อย เอ ดับเบิลยู นะครับ ดีไซน์จะออกแบบ modern luxury นะครับ เน้นความเรียบหรูทันสมัยครับ เน้นจะเน้นสีขาวเป็นหลักเลยสำหรับรุ่นเล็ก บี พี สองพันสามร้อย ดับเบิลยู นะ จะเป็นปรินเตอร์เลเซอร์นะครับผม ความเร็วในการพิมพ์นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบสอง หน้าต่อนาทีครับผม ความเร็วของโปรเซสเซอร์ตัวนี้คือ แปดร้อย เมกะเฮิรตซ์เลยนะครับ ความละเอียด หนึ่งพันสองร้อย คูณ หนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ ครับผม ส่วน บี พี ตัวเล็กเนาะจะเป็นปุ่มแบบกดนะครับ ส่วนตัวใหญ่นี่คือเป็น บี เอ็ม นะครับ จะเป็นปุ่มแบบสัมผัส แล้วจะมีหน้าจอแบบแสดงผลด้วยนะครับ สเปคเครื่องในการปริ้นทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ ห่างกันแผ่นเดียวนะครับ ตัวใหญ่จะอยู่ที่ ยี่สิบสาม แผ่นต่อนาทีนะครับ ส่วนตัวเล็กอยู่ที่ ยี่สิบสอง แผ่นต่อนาทีนะครับ ทั้งปริ้นทั้งก๊อปปี้เลยนะครับ ส่วนจุดเด่นเรื่องรับประกันครับที่แตกต่างจากแบรนด์อื่นเลยครับ ตัวนี้ก็คือเป็นรับประกัน สาม ปี เป็นแบบ On-site Service ซ่อมถึงบ้านครับ จะมีเบอร์โทรติดให้ทุกเครื่องเลย หรือว่า add ไลน์คือทักสอบถามข้อมูลการใช้งานอะไรพวกนี้ได้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ช่องทางติดต่อนะครับสำหรับใครที่อยากดูตัวจริง Pantum ทั้งสองรุ่นนะครับ แต่เรามีมากกว่านี้นะ มีทั้งมีเกือบทุกรุ่นเลย สามารถทักมาทางเพจ Neoshop Online ได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ได้ครับผมสำหรับเสือร้ายไอทีวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม และคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม